นี่ เห็นว่านิยายเรื่องนี้ได้ทำเป็นอนิเมะด้วยนะ อะไรเล่าไม่ดีใจเหรอ
ใจดีใจทำไมก็ฉันรู้อยู่แล้วนี่
ฮะ ขยับได้เชียวนะ แถมยังมีภาพด้วยนะ ได้เห็นจุดที่มองแค่ตัวอักษรก็ยังไม่รู้ด้วยเชียวนะ
สุดท้ายตอนจบในอนิเมะก็เหมือนในนิยายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
งั้น สมมุติว่าฉันเป็นแค่ตัวอักษรก็เหมือนกันอย่างนั้นสินะ
ยังไงก็ขยับเหมือนเดิมนั่นแหละ
ต่อให้ขยับแบบนี้น่ะเหรอ
เจ้าอ้อย
เป็นอะไรจ๊ะ พูดว่าเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าเธอไม่ขยับตอนนุ่งผ้าแบบนั้นก็ไม่ทำให้ฉันใจเต้นหรอกนะ
นั่นสินะ ฉันที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จคงไม่ทำให้นายใจเต้นตึกตักนี่นะ
เข้าใจแล้วไม่เหมือนกันจ้าพอใจหรือยัง
ช่วยเจ็บใจให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่รู้สึกว่าเอาชนะได้เลยอะ
<sighs> แล้วเธอจะสื่ออะไรกันแน่ล่ะไออนิเมะดัดแปลงจากนิยายเนี่ย
เอ๊ะ นั่นก็เปล่านี่
หรือว่าจะ ไม่ใช่ว่าเธอคิดอยากจะไปชวนฉัน ไปนั่งดูด้วยกันกับเธอหรอกนะ
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยอะหลงตัวเองชะมัดได้อย่าแหยง
ฮะวางใจเถอะนะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะ ฉันก็แค่อยากชวนคุยเรื่องที่มีความสุขเท่านั้นเองแต่บ้า
ทำตัวเหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะเธอเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องไงยายบ้า